ถ่ายหน่อย
นี่ถ่ายให้หน่อย วันนี้ก็จะถ่ายกันนี่ แก๊ปถ่ายแล้วกัน
อย่าอย่าอิดออดเร็ว ได้เปล่าถ่ายเป็นเปล่า
เอาละเร็วเร็วเร็ว
คุยก่อน
ถ่ายเข้าก่อนถ่ายก่อน
เตรียมเหรอ
ยืนข้างเลย
ไอเตรียมใช่ปะรุ่นเรา
เสียบเลย เสียบ
เตรียม
ผู้หญิง
หนึ่ง
เชอะ
ตามตาม
นี่ท่าประจำตัวเลยเนี่ย
เจนค่ะ
โชว์เล็บ
ถ่ายได้ครับ
หนูขออีกรูป
เหรอ
เนี่ยเขาต้องจิกตั้งแต่ปลายเท้าเวลาเราดึงเราดึงดึงเลือดต้องจิกแต่ปลายเท้า
เฉียงเฉียงหน่อย
คุณครูถ่ายไหมคะหนูถ่ายให้ค่ะ
ถ่ายยัง ถ่ายเลยถ่ายเลย
นิ่งแล้วลูก
อ่ะนุ่งนิดเลย แม่ถ่ายเหรอคะ
ใส่เสื้อสีใกล้ๆกัน
โอ้โหท่าแบบอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าเร็วเปลี่ยนท่าเขาบอกให้เราเปลี่ยน
ด่วนว่ามันรูปติดตาม
หวาน ไปเรียนกับพี่เขาอ่ะ โดนด่าทั้งวงเลย
จะเป็นก้อนแล้วเรา
จ๋าขอบคุณค่ะ
ฝากบอกคีว่าไว้ดวลเบียร์
ได้มันอ้วนเบียร์มากมันมีตัวเท่านี้
แล้ว
อืม
หนู